ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ช่องไก่แจ้ด่านเกวียนยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ก็ มาพูดคุยกันนะครับ เรื่องของไก่แจ้ไทยโบราณนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องให้เครดิตแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ชมรมผู้อนุรักษ์ไก่แจ้แห่งประเทศไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นคนผลิต ใบโปรชัวร์นี้ขึ้นมานะครับ มาแจกฟรีให้ในงานประกวดไก่ที่ตลาดเทิดไทยนะครับแจกฟรีกันแล้วก็มีภาพไก่แจ้สวยๆนะครับ ซึ่งผมก็นำมาใส่กรอบ นะครับ ก็ต้องขอบคุณกับทางชมรมไว้ด้วยนะครับ รวบรวมภาพสีไก่ไทยโบราณสวยๆมาให้เป็นกรณีศึกษานะครับ เราก็มาเล่าคุยกันนะครับ เรื่องของไก่แจ้นะครับ สีต่างๆนะครับ ไก่แจ้ไทยโบราณตอนนี้เนี่ยมี สิบสอง สีนะครับ ซึ่งมันมีมากกว่านั้นนะครับ มีนกกรดมีอะไรโอ้โหมีอีกหลายสีเลยนะครับ เราก็สะสมแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์แล้วเนี่ย สิบสอง สีไก่ไทยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ป่าเหลืองเนี่ยครับ คือสีแรกที่สีไก่ป่าเหลืองเนี่ยเป็นสีแรกเลยที่ เป็นต้นกำเนิดของสีไก่ไทยทุกสี แล้วก็แตกลายไปนะครับ แตกลายเป็นไก่ป่าเข้ม ไก่ป่าหูขาวนะครับ เป็นสีโนรีนะครับ แล้วก็เป็นกาบเบญจรงค์กาบอ้อยกาบหมากนะครับนี่คือสีที่ไล่มาตาม step step เลยนะครับ โดยเริ่มต้นจากสีแค่ ป่าเหลืองสีแรกเลยนะครับ ด้วยฝีไม้ลายมือคุณภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนไทยเราเนี่ยนะครับ สามารถทำให้ไก่แจ้ที่มองเหมือนเป็นไก่วัดเนี่ยมีราคาค่างวด แล้วก็เป็นที่ต้องการไปทั่วโลกเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าสีไก่ไทยเนี่ยมี pattern มีเสน่ห์ของตัวไก่เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละสีทีละสีนะครับ เริ่มต้นนะครับ อย่างในกลุ่มสีป่าเหลืองเนี่ยนะครับ วิธีสังเกตก็คือง่ายๆเลยก็คือ คอเหลือง ระยะเหลืองสาบปีกเหลืองนะครับ คืออะไรบ้างนะครับ คือสาบปีกนะครับเนี่ยสาบปีกอยู่ตรงนี้นะครับ สาบปีกสร้อยคอระยะนะครับเนี่ยคือสามอย่าง อยู่ในอยู่ในตัวนะครับ พอเป็นป่าเข้มก็คือส่วนสร้อยคอระยะสาบปีกเนี่ยเข้มขึ้นนะครับ สีก็จะเข้มขึ้นเห็นไหมครับ สีน้ำตาลจะแดง อันนี้จะเป็นเหลืองใช่ไหมครับ แล้วอันนี้เป็นน้ำตาลแดงนะครับ มาสูงเข้มขึ้น ก็เลยเรียกป่าเข้มนะครับ แล้วก็เป็นป่าหูขาวก็คืออะไรครับ ก็คือหูสีขาวนะครับ สังเกตที่หูเนี่ยครับ จะเป็นสีขาวนะครับ โดย pattern form โดยรวมแล้วเหมือนกันหมดนะครับ คือพื้นดำอมเขียวปีกแมลงทับเหมือนกันเกือบทุกสีเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนที่สีคอ สีระยะ สีสาบปีกนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือมีสาบปีกกับไม่มีสาบปีกนะครับ สาบปีกก็คือตรงนี้ครับ ตรงสาบปีกก็คือตรงปลายปีกเนี่ยนะครับเขาเรียกสาบปีกนะครับ อย่างตัวนี้คือสีโนรี คือเข้มขึ้นไปอีกแดงทั้งตัวเลยก็เรียกสีโนรีนะครับ สังเกตใต้ปีกก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่คือสีโนรีจะเป็น สีเข้มอีกหนึ่งสีนะครับ แล้วก็มันจะเป็นสีเข้มตัดกับอ่อนก็สีเบญจรงค์นะครับ อันนี้คือสีเบญจรงค์นะครับ มีห้าสีในตัวนะครับ ดำแดงน้ำตาลขาว เขียวปีกแมลงทับนะครับ แล้วก็จะมีกาบหมากก็จะเป็นคอขาว ระยะขาว สาบปีกขาวนะครับ แล้วก็กาบอ้อยนะครับ ก็คือคอครีม ระยะครีมนะครับ ออกนวลๆนะครับ แล้วก็หัวปีกจะแดงๆนะครับ เนี่ยคือ เอ่อสีกาบอ้อยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ให้เราเป็น skill เริ่มต้นนะครับ ให้เราพอที่จะดูเป็นแล้วเราค่อยไปหาศึกษาในรายละเอียดอีกทีนะครับ เพราะกว่าจะรวมไก่ไทยให้ครบ สิบสอง สีนี่ก็ยากมากนะครับ นี่สีเหลืองดอกสโหนก็จะเหลืองนวลคอนเหลืองนวลระยะเหลืองนวลสาบปีกเหลืองนวลนะครับ พวกนี้จะกลุ่มพวกนี้จะต้องอกดำหมดเลยนะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะไปหาเพิ่มเติมได้นะครับ เราเพียงแต่ว่าดูเบื้องต้นแล้วเรารู้เลยนะครับ ว่าสีนี้ประมาณนี้สีนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาสีประดู่ สีประดู่นี่คือคอน้ำตาลไหมเลยนะครับ แทบจะเป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับ มองในภาพอาจจะดูดำๆนะครับ สีประดู่ ตัวนี้อยู่ในกลุ่มไม่มีสาบปีกนะครับ แล้วก็มีสร้อยสุวรรณนะครับ สร้อยสุวรรณเนี่ยคือจะมีลายหน้าอก มีลายที่หน้าอกของไก่ก็คือจะเป็น คล้ายๆสีดอกหมาก จะมีลวดลายที่หน้าอกด้วยก็เรียกสร้อยสุวรรณ แล้วคอเหลืองทองนะครับ แล้วก็มาเหลืองหางขาว เหลืองหางขาวก็คือจะมีหางที่เป็นสีขาวชัดเจนนะครับ สาบปีก แล้วก็หัวเขาเรียกหัวงอกนะครับ เนี่ยคือ เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์เลยนะครับ แล้วก็มาเหลืองลูกปลานะครับ เหลืองลูกปลาก็คือคล้ายๆกับสร้อยสุวรรณแต่ไม่มีลายหน้าอกนะครับ มองเผินๆนี่เหมือนสร้อยสุวรรณเลยนะครับ แต่ไม่มีลายหน้าอกแล้วก็ไม่มีสาบปีกนะครับ และสีคอจะเข้มกว่านะครับ นี่คือ ความจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมพอจะมองเห็นแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวมาก ฉะนั้นก็เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาค้นคว้ากันเพิ่มนะครับ นี่คือเสน่ห์ของสีไก่ไทยโบราณที่เล่าผ่านมุมมองของตั้มไก่แจ้นะครับ สวัสดีครับ